ในบางครั้งนะคะเราก็คิดว่า Self Retreat นะคะยังไม่ถึงเวลาที่ต้องทำในบทนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าใครที่เหมาะที่จะทำ Self Retreat นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะว่า Self Retreat นะคะจะเหมาะกับใครและลักษณะเช่นไรถึงจะต้องทำ Self Retreat นะคะ ซึ่ง Self Retreat เหมาะกับคนเหล่านี้ค่ะ คนที่ต้องการควบคุมพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่ดี คนที่ต้องการลดน้ำหนัก คนที่ต้องการฝึกจิตใจให้สงบ คนที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่เป็นโรค อย่างเช่น โรคหัวใจ โรคอ้วน คนที่ต้องการฟื้นฟูตัวเองหลังจากเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ และคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต หากใน checklist นี้นะคะ มีเราอยู่ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำการ Self Retreat ให้กับตัวเองได้แล้วค่ะ ซึ่งในการทำ Self Retreat นะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมต่อในบทที่ 3 ได้เลยค่ะ